ฝ่ายแดงชายโทนว.อุราชานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนเก่งบอยสงขลา พิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์
อยู่ห่างเนี่ยครับซ้ายโอ้โหแกเตะตั้งพับคาอ้าวคาไว้ตีคืนมา นอกกับในนอกของแดงในของน้ำเงินครับโอ้คู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาแค่ยกที่แล้วยกเดียวนี่ต่างฝ่ายต่างก็เจียนไปเจียนอยู่ครับพี่บอล
โอ้โหครับนั่นนะโอ้ยยัดสวยเพชรแสนเก่งแต่ว่าชายโทนครับโอ้ย
โอ้ โห
มาดูครับนี่ครับมา ชัดเจนเลยครับนอกที่ชายโทนโอ้โหแต่ว่าวงในครับเพชรแสนเก่งโอ้พอแกจับได้แล้วน่ากลัวเลยนะคุณติ๊บดูครับ
จริงครับพี่บอลครับจังหวะเสียบนี่แหลมแล้วก็หนักแรงมากครับเอาขวามีอะไรครับเพชรแสนเก่งเสียบขวาเข้าไปชายโทนสับศอกซ้ายเอาดิเสียบมาฟันกลับไม่มีกลัว
อ้าวติดตัวตีตื้อเขาบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกต้องใช้แผนจีบสาวครับเช้าถึงเย็นถึงครับ
เอา
โอ้โหนี่แหละครับ
โดนหมัดแล้ววูบวาบวูบวาบนะครับเพชรแสนเก่งกว่าจะถึงตัวครับโดนไปก่อน
โอ้
นอกกับในครับหมดยก3ครับ
เร็วล็อกได้แบบนี้นี่บนล็อกนี่ปั่นป่วนครับโบกไม้โบกมือกันไปเดี๋ยวดูครับต้นนี่เพชรแสนเก่งเสียบแรงแทงเจ็บขณะที่ชายโทนแข้งซ้ายก็ไม่หยุดเตะเหมือนกันหักทิ้งลงอีกโอ้โหแม่ใครร่วมขบวนแดงนี่ถึงกับโล่งครับได้ดอกนี้
โอ้โหมาเจอหักล้มลงไปเดินต่อครับนะบอดส่งแรงใจ้มาอาชีพเพียบอยู่แล้วอ้าวขึ้นคอโอ
โอ ไอ้โอ้้
ย
ย
จังหวะยกเสียบนี่มันแรงเลยนะครับอ้าวต้องติดตัวต้องมากว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ยซ้ายไป
จะถึงตัวโดนไปก่อนครับ
เอายันโผล่ไป
ไม่สนครับแหมผู้บ่าวขาเลาะขาลุยเพชรแสนเก่งนี่ครับมาวงในวงในวงในแม่ทำท่าจะจับได้แต่ว่าตีไม่ถนัดติดเชือกอาจารย์ชัยยุทธบอกออกมาก่อนออกมาก่อนกลางเวทีอันนี้ครับแม่ถ้าจะวิ่งเข้าไปแล้วครับเพชรแสนเก่งโอ้ยกำปั้นก็มาชายโทนชายโทนซ้ายเมืองดอกบัวซ้ายโอ้โหถึงตัวอีกแล้วถึงตัวอีกแล้ว
ความ ล็อกล็อกล็อก นี่แหละครับนอกเน้นแข้งครับพอประกบในนี่เน้นตั้งครับทางด้านของชายโทนฝ่ายแดงขณะที่เพชรแสนเก่งยกนี้ต้องชมครับยังเดินไม่หยุดครับออกอาวุธต่อเนื่องชวนตลอดไปเลยเข่าได้เสียบได้เสียวตลอดเอาดู
วัดกันที่พละกำลังครับวัดกันที่โค้งสุดท้ายครับอีก1 นาทียก4ครับอ้าวชายโทนอยู่นอกสายออกไหมปิดนิดเดียวดักแทงไปทีหนึ่งเพชรแสนเก่งก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินชนอย่างเดียวครับใกล้เชือกตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกกรรมการชัยยุทธแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
เออเหอคู่แรกว่ามันแล้วคู่นี้มาเล็กมีอีกสองคู่นะโอ้ยศอกมาเพชรแสนเก่ง
เหยียบ ศอกเอา โอ้
ดูครับโอ้ยมาใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับตอนนี้
เอา เอาแม่โดนแล้วมีถอดหายใจเหมือนกันทางด้านของสีแดงชายโทนเดี๋ยวดูครับเพชรแสนเก่งเดินไม่หยุดอีกครึ่งนาทีเดี๋ยวดูเดินไม่เดินเบียดไม่เบียดบี้ไม่บี้อย่าไปยืนคุยอย่าไปขอเบอร์ออน
โอ้โหนอกกับในชัดเจนเลยครับนอกชายโทนก็เตะได้ครับแต่ว่าในนี่สิในเป็นของน้ำเงินครับของเพชรแสนเก่งครับอ้าวติดตัวอีกแล้วครับยัดเข้าไป
โอ้โห
อ้าวซ้ายคืนมาครับในช่วงท้ายๆ
หมัดมาโอ้
โอ้ยหมัดมาท้ายปลายยกที่4
เอาละครับ3 นาทีสุดท้ายครับมาต้องวัดกันที่แผนการชกวิธีการชกแล้วครับบอส
อยู่ที่ยกนี้แหละครับ3 นาทีสุดท้ายครับ จะเป็นเกมของใครครับของชายโทนวออุรชาหรือเพชรแสนเก่งบอยสงขลาเราเชื่อว่า4 ยกนี้ทิ้งไว้ด้านหลังดูยกนี้ครับ
โอ้โหแหมอย่างที่เขาบอกครับยกสุดท้ายยกชิงดำยกชิงดำวงในครับโอ้โหดูมาจับได้ตีได้แต่ว่าก็ แหมพอจะตีกันได้แต่ว่ายังไม่ถนัดสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ชัยยุทธบอกว่ากลางเวที แล้วก็ใบสุดท้ายมาจบที่สงขลาครับเพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับนักชกจากพังงานะครับวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับเพชรแสนเก่ง